ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.เอกพลณัฐ ณัฐพันธนันท์ ภาควิชาสังคมศาสตร์ คณะอักษรศาสตร์ มหาวิทยาลัยศิลปากร การประชุมของรัฐสภาโหวตนายกเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม ทำให้เห็นถึงการถกเถียงการต่อสู้กันระหว่างบทบาทของการเลือกนายกรัฐมนตรีแต่หลุดประเด็นออกไปกลายเป็นเรื่องของการพิจารณาการแก้ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ถ้าหากว่าเราพิจารณาเฉพาะเรื่องของการเลือกนายกรัฐมนตรีควรถกเถียงในประเด็นดังกล่าวโดยตรงอย่างเดียวเป็นหลักดังนั้นหากจะยืดกระบวนการให้ถูกคันลองควรต้องเสนอเรื่องการเลือกนายกต่อไปคือใช้กระบวนการเดิมเพียงแต่ให้มันอยู่ในร่องในรอยมากขึ้น สำหรับทิศทางและการแก้เกมหากยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตยแบบรัฐสภาจำเป็นต้องดำเนินวิธีการเหมือนการโหวตครั้งแรกต่อไปโดยไม่จำเป็นต้องถอยตัวเองตามข้อเสนอต่างๆไม่จำเป็นต้องถอนประเด็นการแก้มาตรา 112 ออกไปแต่ควรชี้แจงให้เห็นว่าการเลือกนายกกับเรื่องของการแก้มาตรา 112 มันเป็นคนละส่วนกันฝ่ายบริหารไม่ได้ไปมีส่วนสำคัญในการแก้กฎหมายอยู่แล้วแต่จะทำผ่านฝ่ายนิติบัญญัติต่างหากก้าวไกลต้องยืนยันตรงนี้ว่าเป็นคนละเรื่องสำหรับการที่ก้าวไกลจะเสนอแก้รัฐธรรมนูญมาตรา 272 เป็นการทำให้เห็นถึงสภาพปัญหาปัจจุบันว่าอยู่ที่สวที่ไม่ได้ยึดโยงกับประชาชนแต่พยายามอ้างประชามติรัฐธรรมนูญ 60 ทั้งๆที่อ้างได้ไม่เต็มปากถามว่าความเป็นไปได้ที่จะทำให้สำเร็จมากหรือน้อยในส่วนหนึ่งอาจต้องแยกก่อนว่ามันคือการทำให้สังคมตระหนักถึงปัญหาการมีอยู่ของสวแต่อีกส่วนหนึ่งคือเรื่องของความสำเร็จหรือไม่สำเร็จซึ่งต้องพิจารณาแยกกัน อย่างแรกเข้าใจว่าเป็นมุมที่ทำให้สังคมตั้งคำถามกับการมีสวมากขึ้นถือว่าเป็นความสำเร็จระดับหนึ่งที่คนเห็นถึงปัญหาและคนที่ไม่ได้สนใจก็จะเริ่มสนใจมากขึ้นส่วนอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องในเชิงกฎหมายว่าจะแก้ไขได้สำเร็จหรือไม่ยากที่จะผ่านรัฐสภาเพราะต้องใช้เสียงของสวด้วย 84 เสียงเยอะกว่าตอนเลือกนายกเสียอีกรัฐธรรมนูญฉบับปี 60 วางเงื่อนไขการแก้กฎหมายเอาไว้ให้แก้ยากมากแล้วทำให้เสียงสวมีน้ำหนักมากกว่าสสในทางปฏิบัติแม้โดยหลักการจะ1สิทธิ์1เสียงแต่พอกำหนดว่าต้องมีเสียงสวเห็นด้วย1ใน3จึงทำให้เพียงแค่มีเสียงเกินครึ่งหนึ่งของรัฐสภาไม่ใช่เงื่อนไขเดียวที่เพียงพอแล้ว สำหรับความเป็นไปได้ของการสลับขั้ว หากเรามองมันในแง่ของการเกิดเค้าลาง คงเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาโดยตลอด ในแง่ที่ว่าคนโดยทั่วไปแม้กระทั่งนักธุรกิจก็อยากให้มีการตั้งรัฐบาลโดยเร็ว ถ้ามองแบบแนวปฏิบัตินิยมคงคิดว่าทำอย่างไรก็ได้ให้มีการตั้งรัฐบาลได้ ดังนั้นการสลับขั้วก็มีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นโดยตลอด ถ้าพรรคก้าวไกลไม่ยอมทำในสิ่งที่ตัวเองหาเสียงเอาไว้ ยอมถอยในบางนโยบายเพื่อยืนยันให้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายก คิดว่าการสลับขั้วอาจจะไม่เกิดขึ้น แต่ในความเป็นจริงคือจุดยืนของก้าวไกลน่าจะหนักแน่น ไม่ว่าอย่างไรก็ไม่ยอมถอยในประเด็นที่เสนอแน่ๆ ดังนั้นถ้าจะมีการสลับขั้วเกิดขึ้น น่าจะมาจากทิศทางที่เป็นไปได้ก็คือพรรคเพื่อไทยไปร่วมกับพรรคอื่นแทน แต่จะเป็นการฆ่าตัวตายของเพื่อไทยถ้าพูดถึงการโหวตรอบ2โดยการใช้เหตุใช้ผล มันควรจะผ่านได้ในแง่ที่ว่ารอบแรกเขาก็ชี้แจงในหลายๆเรื่องที่มีข้อข้องใจไว้แล้ว และถ้าหากฝ่ายสภาผู้แทนราษฎรเสียงข้างมากก็ยังคงสนับสนุนนายพิธาคนเดียวที่จะเป็นนายกหมายความว่าสวก็ควรที่จะโหวตให้ผ่านได้ นี่คือหลักการความเป็นเหตุเป็นผลอย่างไรก็ตามหากพิจารณาฝ่ายไม่เอาพิธา ถึงแม้ว่าพิธาจะเป็นนายกได้ฝ่ายนั้นก็ยังมีวิธีการที่จะเอาพิธาออกได้อีกหลากหลายขั้นตอนเยอะแยะมากมาย ดังนั้นการโหวตรอบ2ถ้าหากว่าจะให้พิธาผ่านมันก็เป็นไปได้ แต่ถ้าหากว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยในแง่ที่ว่าอย่างไรก็ไม่ยอม โดยฝ่ายที่ไม่เอาพิธายังยืนกรานแบบเดิม ไม่รับฟังการชี้แจงอาจทำให้สภามันหยุดชะงักต่อไปเรื่อยๆ การหยุดชะงักนี้มันอาจจะนำมาสู่ความสูญเสีย แล้วก็จะทำให้แรงกดดันตรงนี้มันนำมาสู่ฝ่ายที่อยากจะพลิกขั้ว และก็ฝ่ายที่เป็นสวเองด้วย เพราะว่าเป็นช่วงรอยต่อเป็นสุญญากาศทางการเมือง ดังนั้นฝ่ายที่ไม่เอาพิธาก็จะถูกกดดันไปเรื่อย
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีโดยการสแกน QR Code ด้วยนะครับ